พี่น้อง สวัสดีจ้า ขอเฮ็ดเป็นคลิปใหม่เลย เพราะว่าพ้อเห็ดเหลืองค่ะ พุ้นน่ะ สาวกาฬสินธุ์มาเก็บประจำแถวนี้ แต่ว่าบ่พ้อลาวงวดนี้ ลาวบ่ขึ้น สงสัยลาวเพิ่งจะขึ้นจ้ะพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์ย่างลงมาแล้วมาพ้อค่ะพี่ นี่ พี้ซุมหนึ่ง พี้ซุมหนึ่ง เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์สิพาพี่น้องไปเบิ่งอีก สองสามหมู่ มีแต่หมู่แบบ โอ้ย บ่แม่นหลายพันดอกบ่ยายสอนฮะ ประมาณหลายพันดอกค่ะพี่น้อง พี้ พี้ซุมหนึ่งค่ะ พี้ พี้ค่ะซุมหนึ่งพี่น้อง อลังการคักอีหลี นี่ซุมนี่งามๆอยู่เลยค่ะ โอ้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  พี้ซุมหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ขออภัยเด้อย่างไวพี้ หมู่เจ้าเห็นบ่ พู้นเข้าไปในป่าอีกพี่น้อง พู้นน่ะ เก็บซุปีแถวนี้จ้ะ หลายซุปีพู้นน่ะ เห็นบ่ จนลาวอันนี้หมดแล้ว
เฒ่าแม่
พู้นน่ะ พุ้น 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 ยาวไปพุ้น พี้ ในพี้ก็หลายพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์มาเบิ่งหลายเทื่ออยู่เด้ หันบ่พ้อเพิ่น สงสัยเพิ่นขึ้นทีหลังเนาะยายสอน โอ้ย ยายสอนเอ้ย มาพ้อเอาหยังยามนี่เนาะ ข่อยมาป่านี่ดุ มาเลาะหาดุ มันบ่ขึ้น แต่ว่าเฮาหยุดเก็บไปโดนเนาะ มันเลยหัวตะขึ้น เดี๋ยวเด้อพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์สิพาไปเบิ่งอีก โอ้ย สิเป็นลมเป็นหลายพันดอกแล้วมั้งนี่ อันนี้ของหัวข่อย มันสิพาไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย พี่ เห็นบ่ เจ้าเห็นดอกเห็ดบ่ มันหันเน่าหลายแล้วพี่น้อง ใบไม้ปิดไว้ก็หลาย เต็มอยู่จ้ะ พี้ พี้ เน่าก็หลาย ช่วงว่างหัน มันสิขึ้นช่วงว่างหันล่ะ พี้ พี้ เลาะคุพี้พี่น้องพี้ หลาย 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 เก็บซอยกันเลยเฮา พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะค่ะ พุ้นน่ะ เน่าถิ่มก็หลาย พี้ เดี๋ยวมีอีก เดี๋ยวพาเบิ่งอีก พี้ ซุมหนึ่ง เดี๋ยวสิพาเบิ่ง โอ้ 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 พี้จ้ะ เห็นบ่ เต็มเดิ่น เต็มเดิ่นอีหลี เพี้ย อย่าด่าเด้อ รอบนี้ พาเบิ่งเห็ด แบบสิว่าลีลาบ่แม่นเด้ อยากให้เห็นเนาะค่ะ ว่ามันหลาย โอเค ลงมือเก็บกันเลยจ้ะพี่น้อง พี่น้อง ลุยเลยจ้ะ ให้ยายสอนเป็นผู้เก็บ เก็บอย่างเดียวบ่ต้องเคลียร์ขี้ฝุ่น เก็บเลย สาวกาฬสินธุ์สิเป็นผู้ถ่าย เพราะว่ามันบ่มีอันนี้ โอ้ ซุมนี้ปล่อยเลยยายสอน ซุมนี้ปล่อยเลยจ้ะเนาะ เพราะว่ามันอันนี้แล้วแหม เฮ็ดจั่งใด ปล่อยเลยนี่ เนาะ ปล่อยมันเป็นเชื้อ โอเค บ่เอา บ่เอา ยายสอน นี่ในอิ่มใหม่ ยายสอนเก็บ เก็บ เก็บ โอ้ย โอเคจ้ะ นี่ โอเค เก็บอย่างเดียวเลยเฮาไป เก็บเลย เก็บเลย รีบ รีบเลย เพราะว่าหมู่เฮามืดแล้วพี่น้อง หมู่เฮาต้องรีบอย่างเดียว น้ำท่วมเล่ากับพ้องกันเนาะ
จ้ะ
โอ้ย บังคับยายสอนฟ้าวแล้ว <laughs> มันมืด มันจะบ่ได้คลิปนะพี่น้อง อ่ะ ยายสอนเก็บเลย พี่น้องเบิ่งเนี่ย พี่ สุดยอดเลยยายสอนเฮา มาพ้อตอนมันเฒ่าแล้ว เออ งามๆ งามๆ เอาไปตาก เอาไปหมดนั่นล่ะ เอาไปตาก เพราะว่ามันยังดีๆ อยู่เนาะ
จ้ะ
เพียงแต่ว่าถืกฝนซื่อ
นี่เหรอ
ๆ เอาไปเลยเฮา โอ้
อันนี้เน่าแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้เน่าแล้ว อันนี้ไม่ได้ จัดการเลยยายสอนเฮา พุ้นน่ะ ซุมนี้เอาไปตาก อันใดมันนิ่มเฮาจั่งบ่เอาพี่น้อง อันใดมันเอาได้เฮาก็คือเอา เอาไปตากกลับเมืองไทยจ้ะ มาพ้อตอนมันเฒ่า มันนั่นถืกฝนเน่าแล้ว โอ้ย เสียดายเห็ดเนาะยายสอน ค่ำก็ค่ำ แถมมาถืกเห็ดอันถืกฝนอีก สุดยอดอีหลีว่ะ <laughs> ข้อยนึกว่ามันสิบ่ขึ้น
ได้
อันนั้นบ่เอาดอกยายสอน เออ พี่เอาซุมพี่บาดนี้เฮา พี่ โอเค นี่พี่น้อง เอายายสอน จัดการมันเลย ขออภัยเด้อพี่น้อง บ่มีอันขากล้อง สาวกาฬสินธุ์เป็นผู้จับ ยายสอนเป็นผู้เก็บ เพราะว่าเทิงชาร์จแบตไปนำจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาได้หมดเลยติ เออ เอา เดี๋ยวไปหยัง เดี๋ยวไปฮอดบ้านเฮาไปเลือกอีกทีหนึ่ง อันใดเละมากเฮาตากแห้งส่งกลับเมืองไทยไปทำพันธุ์ก็มีเด้อจ้ะ สิเอาให้พี่สาว พี่มาพี่ ให้พี่สาวลองไปปลูกเมืองไทยเบิ่งจ้ะพี่น้อง ลองไปหว่านเนาะ ว่าซุมนี้มันมักชอบความชุ่มชื้น ข่อยมาเอาอยู่นี่แหละทุกปี เบิ่งแหน่พี่น้อง อลังการบ่ เจ้าว่า เดี๋ยวเด้อ ขออภัยเด้อกล้องสั่น มันเริ่มสิดำแล้ว มันถืกอันนั้น เดี๋ยวเฮาไปตัดออก นี่ เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ย สะออนเนาะ ยายสอน
บ่น่าเฒ่าเลย
มันบ่อันนี้ดอก มันบ่เฒ่าดอก บัดนี้มันมาถืกฝนแหม กล้องสั่นแน่เด้อพี่น้อง ขออภัยหลายๆ เอาไปโลด เดี๋ยวเฮาไปแปลงอยู่บ้าน ขออภัยเด้อพี่น้อง เห็ดหลายๆ เห็ดงามๆ บ่ได้มุม เพราะว่าเทิงชาร์จแบตไปนำนั่น แบตก็หมด อุ้ย ชาร์จแบตบ่เข้า สายชาร์จก็สั่นนะ จัดการมันเลย ยายสอน ให้ยายสอนเก็บพี่น้อง เดี๋ยว สาวกาฬสินธุ์อยากได้มุมกว้างแม่จ้ะ แต่ว่าจักซูมแนวใดเนาะ มันบ่เห็นเห็ดหมดแหม โอ้ย จะแม่นบ่มืออาชีพคัก ข่อยนี่ สิได้คลิปงามๆ นำเขาบ่ได้ดอกพี่น้อง มันอยู่ใต้หญ้าก็มียายสอน นั่นอยู่เหง้าไม้นั่น เลี้ยวไปแม่นบ่ อ่ะ จัดมันเลย มุมใดก็ได้ เอาเลย
โอ้ยเนาะ
เออ คันมาพ้อตอนนั้นคือสิคักเนาะ เบิ่งไกลๆ เอาพี่น้อง เพราะว่า มันต้องซอยกันเก็บเนาะยายสอน มันจั่งสิแล้วไว แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เดี๋ยว เลยยายสอนเฮา พี่น้องสาวกาฬสินธุ์ขออภัยเด้อ นี่ อันเก็บทั้งที่อันนี้ล่ะค่ะ เพราะว่ามันเห็นบ่ชัดกะ อ่ะ แล้วก็จับเอา
ไม้ทิ่มตา
เห็ดหลายๆ แต่ว่าคลิปบ่เป็นตาสะออนเนาะยายสอน
ถ้ามาตอนนั้นคือจังสิหลายเนาะ
บ่แม่นแล้ว มันยากนำนี่แหละ แบตก็บ่มีนี่ ชาร์จก็บ่เข้า เก็บซอยยายสอนกันพี่น้อง เดี๋ยวมันสิบ่แล้วง่าย เพราะว่า
หลายโพด
เออ มันหลาย ยังอีกบักหลายหมู่ เอาบ่ทันได้หมดอยู่ มันต้องเก็บสองคนแล้วล่ะ มันผู้เดียวบ่ได้แล้ว นี่ค่ะ
แม่นว่ามอดนี่ก็เน่า
เก็บไปรถเอา ถ่ายได้มั่งบ่ได้มั่งล่ะเนาะพี่น้อง ถ่าย โอ้ย เน่าแล้วก็หลาย เน่าแล้วก็หลาย ยายสอนเอ้ย เสียดายเห็ดเนาะ พุ้นน่ะ
ขาไปจนไปหมดแล้ว
เออ พุ้นน่ะ เปื่อยแล้ว มันบ่แม่นหม่องนี่น้ำมันขัง ข้อยว่าเด้นี่ มันเป็นร่องเนาะ น้ำมันขัง มันก็เลย เห็ดมันเลย เห็ดนี่มันบ่มักจมน้ำ มันบ่คือเห็ดดำ เห็ดดำคันจมน้ำนี่แฮ่งแต่งาม เห็ดนี่มีแต่สิเน่าไปน่ะ
มันก็จะมีอันดีอยู่ค่ะ
มี มันก็ดีอยู่นั่นแหละ แต่ว่ามันถืกน้ำแล้วมันเลยเป็นนิ่มๆ แหม มันเลยบ่เป็นตาเอาแหมยายสอน นี่ ซุมนี้ดีๆ อยู่ หม่องใดที่มัน อันนี้น้ำมันสิเป็นแบบนิ่ม มันบ่เป็นตาเอา เฮาก็ปล่อยไป ให้มันเป็นเชื้อปีหน้า นี่
มันเคยเกิดที่ไหนก็ขึ้นอยู่
พี่น้องเบิ่งแหน่ล่ะ มาฮอดหญ้าฮอดยุง อันนี้ได้อยู่บ่
แข็งอยู่ นี่ไม่ได้
แบตก็บ่เข้าพี่น้องเอ้ย หลุดแล้ว แบตก็ได้ เก็บมาเลย มันบ่เห็น มันบ่ถนัด มืดแล้ว เดี๋ยวสิเปิดไฟเก็บแล้วได้บาดนี้ นี่ บ่ได้คลิปดีดอกมื้อนี้ เอาเก็บ งามๆ เลย เอา
ไอ้เนี่ยแข็ง
ไป
มืดนะตรงนี้ อุ้ย ขาแข็งมากเลย
มืดอยู่ แต่ว่ามันแบตบ่เข้านี่ มันก็เลยแฮงมืดตื่ม พี่น้องเบิ่งเห็ดหม่องนี่ มันหัวตะขึ้น มันหัวตะขึ้น พุ่นซุมหนึ่ง พี่น้อง เอา หม่องนี้ขาแข็งหมดซุดอก ยายสอนนะ แต่ว่ามืดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิเปิดแบต เปิดแฟลชแล้ว อยู่ในอันนั้นเห็นบ่ มาพ้อสายไป เอาพี่เฮา นี่ก็แม่นพี่ ยายสอนเอา เดี๋ยวเด้อ ไปพุ่น เอาตะเทิงพุ่นมาก็ได้ดอก งามๆ เลยพุ่นน่ะ
ขาแข็งมาก
มืดแล้วพี่น้อง มืดแล้ว ข้อยสิเปิดแฟลชแนวใดบัดนี้ ยามอยากให้เปิดก็บ่ขึ้นเด้แฟลช เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์ซอยเก็บดีกว่า เพราะว่ามันค่ำเนาะ มันมืดเนาะ นี่ค่ะ คันกลางเว็นนี่เก็บผู้หนึ่งถ่ายผู้หนึ่งได้อยู่ นั่น แบตหมด หมด โอ้ ซุมนี่งามๆ อยู่ เดี๋ยว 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 มาถ่ายรูปกันพี่น้อง นี่งามๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอา จัดการเลยยายสอนเฮา เออ นี่ค่ะ นั่น ป๊าด ยายสอนเบิ่ง พุ่นนะ นี่พี่น้อง หม่องนี้เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์หมุน เพราะว่าอัน โอ้ย ไม้ก็แหย่ปากคนหามันนี่ <laughs> เพราะว่าหม่องนี้มัน โอ้ย มืดเนาะยายสอน เฮ็ดจั่งใดวะ แฟลชข่อยมันคือเปิดบ่ขึ้น แต่เก่าอัน บ่หาแต่เปิดก็ขึ้นเองเด้อ แฟลชก็ได้ บัดมื้อนี้บัดบ่ขึ้นให้ข่อย โอ้ย มืดมืดมืด หม่องนี้มืด บ่ได้การเลย เห็ดงามๆ พี่ เก็บเลยจ้ะ พี่น้องหลาย แต่ว่าอันโทรศัพท์บ่เป็นใจเนาะ กล้องบ่เป็นใจจ้ะ อ่ะ เก็บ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  พู้นนะ ยังอีกหลายพี่น้อง ยังอีกเต็มเลย เก็บเก็บเลยยายสอน เฮา มืดแล้วเฮา พากันว่าสิไปเฮ็ดแนวกิน กินอยู่บ้านพี่น้อง บ่ทันได้กินฮอดข้าวอยู่ พากัน เออ เลิกงานแล้วมาเลย สาวกาฬสินธุ์เก็บซอย เพราะว่าอันมืดแฮง แต่เก่าในแฟลชนี่เปิดเองเด้ อัตโนมัติเด้ บัดมื้อนี้คือบ่เปิดบุ เสียงรถพ่อใหญ่มาแล้ว ให้พ่อใหญ่ขึ้นมาฮับ มาขนซอย เสียดายเด้ เห็ดข่อยสิมุ่นได้บาดนี้ยายสอน เฮ็ดจั่งใดดีวะ เดี๋ยวเก็บใส่กันเลยเฮา เดี๋ยวมันสิมืดเนาะพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ยายสอน หม่องหั้นคืองามแท้ เอ้า เอา ข่อยถ่ายให้ พี่น้องอุตส่าห์เบิ่งเอาเด้อ มืดๆ ให้ยายสอนเก็บเนาะค่ะ เอา สาวกาฬสินธุ์ก็เก็บหม่องนี้ไปนำ ถ่ายยายสอนไปนำ เพราะว่าหม่องหั้นมันงาม คันรอกันมันสิอันนี้เนาะค่ะ มันสิค่ำถิ่มซื่อๆ เก็บไปพร้อมมือหนึ่งสั่นในเด้อกล้อง คันมาพ้อตอนสดๆ ซิ่งๆ นี่เนาะ เอาหนีบ่หมดเลยเห็ด สุดยอดอีหลี เอ้า
ดอกน้อยก็มีอยู่แต่มันหันเน่า
มันบ่แจ้งล่ะ โทรศัพท์บ่แจ้งล่ะยายสอน กองไว้ก่อนก็ได้ ยามเฮาจั่งขนใส่ เออ งามๆ เหลืออีกหลายพี่น้องเอ้ย มืดละ ข้างต้นไม้อีก เดี๋ยวไปเก็บใส่ดอกเด้อ พุ้น ข้างต้นไม้ก็มีอีกยายสอน พุ้นนะพี่น้อง เดี๋ยวเห็นบ่ เออ งามๆ จ้ะ โอเค มานี่บัดนี้ เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์สิพาเก็บหม่องนี้บัดนี้ นี่ เห็นบ่ งามๆ แต่ว่ามันอยากมืดแหน่ ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเฮามาพ้อมันค่ำพร้อม แล้วก็แบตโทรศัพท์ก็หมดพร้อมจ้ะ หลายองค์ประกอบ อันเก็บแฮงบ่ได้จ้ะ เพราะว่าแบตต้องบ่ได้ ถ้าต้องหลุดเลย ชาร์จแบตบ่ค่อยเข้า โอ้ ตาย อันนี้แหม บ่ตายดอก งามๆ งามๆ ซะพุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ สาวกาฬสินธุ์สิถ่ายให้เบิ่ง แม่นหยังล่ะ ยายสอนโยนอีหยังใส่ข่อย ยายอันนี้ <laughs> พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่ค่ะพี่น้อง งามๆ งามๆ เลย งึดหลายเห็ดอีหยัง ยามมาหาบัดบ่ออก บัดเฮาเซามาหาบัดออก นั่นละ เดี๋ยว อ่ะ แบตก็หมด เดี๋ยว เปิดไฟเลยเฮา บ่มีหม่องใส่ละติ เจ้าสายไฟมาทางพี้แหม เจ้าจั่งเห็น เออ มา ข้อยสิเป็นผู้สาย แป๊บหนึ่ง เออ ข้อยสิสายไฟนำ เออ เก็บกองไว้ก่อนก็ได้ หลายคักพี่น้อง สองมือสามมือ ให้พ่อใหญ่เอาถังขึ้นมาแล้วจ้ะ ไต้ไฟเก็บกับยายสอนอีก ตะกี้มาไต้ไฟเก็บกับพ่อใหญ่ ปีนี้ไต้ไฟเก็บกับยายสอน ขออภัยพี่น้องเด้อ เห็ดหลายอยากให้เบิ่งเนาะยายสอน บัดยามเว็นไคแน่เว้ย อันนี้ยามคืนแบตก็มาหมดอีกต่างหากบัดนี้ พ่อใหญ่กำลังเอาถังขึ้นมา
คราวหน้าเอาสปอตไลท์มาดอก
แล้วก็เอา ลาวเอาใส่กระเป๋าให้ข่อยอยู่ แต่ว่าข่อยนั่นเอาออก เพราะว่ามันบ่ได้ใช้ไง แต่เก่าพ่อใหญ่คันไปป่าลาวเอาไฟฉายใส่ให้ตลอดนั่นแหละ เพราะว่าลาวล่าสัตว์นะ เผื่อลาวมาค่ำมาหยังซี้ ศึกษาเบิ่งเอาโลดพี่น้อง <laughs> มืดมืดฮกฮกก็ มันบ่ฮกดอก แต่ว่ามันมืดเนาะยายสอน ทั้งแยงไฟทั้งอันนี้ เรียบร้อยดี นั่น พุ้นอีกดอกหนึ่ง เออ นั่นน่ะ พี่ ซุมหนึ่ง เจ้าต้องไปฟังพุ้น ยอ เจ้าต้องไปฟังพุ้น โอ้ย อันนี้บ่ถ่ายดอก อันนี้มันมืดโพด พี่น้องจ๋า ฮอดบ้านแล้ว นี่ นี่เห็ดที่ได้เนาะค่ะ เห็ดที่ได้ เห็ดดำ ประมาณสี่ถังเนาะยายสอนเนาะ นี่สองคนจ้ะ เห็ดดำประมาณสี่ถัง นอกนั้นเห็ดเหลืองหมดจ้ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะ อันมันค่ำอยู่ในป่าบ่ได้ถ่าย ก็ได้มาถ่ายอยู่บ้านให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ นี่คือเห็ดทั้งหมดของเรานะคะ โอเคพี่น้อง ยายสอนจะบ๊ายบาย บ๊ายบาย หวัดดีจ้าพี่น้องค่ะ หวัดดีจ้า